Hello, good morning, student in ประถม five. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้คาบเช้าเรามาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะเรียนกันในหัวข้อ Weather Forecast. Weather Forecast อ่าคำว่า weather เราก็เรียนมาแล้วเมื่อวานนะคะ weather ก็คือสภาพอากาศ ส่วนคำว่า forecast forecast ก็คือการพยากรณ์หรือการทำนายนั่นเอง ดังนั้นคำว่า weather forecast ก็คือการพยากรณ์อากาศ การพยากรณ์อากาศก็คือการทำนายสภาพอากาศของแต่ละวัน ว่าแต่ละวันนั้นสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศกันก่อนนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ คำที่หนึ่ง sunny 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 แปลว่า มีแดดจ้า คำที่สอง windy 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 แปลว่า มีลมพัด คำที่สาม hot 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 แปลว่า ร้อน คำที่สี่ stormy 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 แปลว่า มีพายุ คำที่ห้า rainy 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 แปลว่า มีฝนตก คำที่หก snowy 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 แปลว่า มีหิมะ คำที่เจ็ด warm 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 แปลว่า อบอุ่น คำที่แปด foggy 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 แปลว่า มีหมอก คำที่เก้า cloudy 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 แปลว่า มีเมฆมาก และคำสุดท้าย cold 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 แปลว่า หนาว ค่ะ ต่อไปเรามาดูคำสองคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า will และ be going to คำว่า will และ be going to แปลว่าจะ เราจะใช้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะอ้าวก่อนอื่นเรามาดูคำว่า will ก่อนนะคะ will เราจะใช้ในการบอกว่าจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการตัดสินใจโดยทันที โดยที่ไม่ได้คิดหรือวางแผนไว้ก่อน หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคต อ่าเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะอ่าเจนบอกว่า My bicycle has a flat tire. Can you repair it for me? My bicycle has a flat tire. Can you repair it for me? อ่ารถจักรยานของฉัน ยางแบน เธอช่วยซ่อมให้ฉันหน่อยได้ไหม Father อ่าคุณพ่อก็พูดว่า Okay, but I can't do it now. I will repair it tomorrow. Okay, but I can't do it now. I will repair it tomorrow. อ่าคุณพ่อบอกว่า โอเค แต่ฉันไม่สามารถซ่อมได้ตอนนี้นะ อ่าและนักเรียนดูตัวสีแดงนะคะ เขาบอกว่า I will repair it tomorrow. I will repair it tomorrow. อ่านักเรียนสังเกตดูนะคะ มีคำว่า will will ก็คือคุณพ่อเนี้ยไม่ได้ทำตอนนี้ใช่ไหมคะ คุณพ่อจะทำในอนาคต อนาคตเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่า tomorrow ก็คือวันพรุ่งนี้ I will repair it tomorrow ก็คือฉันจะซ่อมให้ในวันพรุ่งนี้ ต่อไปนะคะเรามาดู be going to นะคะ be going to เราจะใช้ในการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเป็นสิ่งที่คิดหรือวางแผนไว้แล้วว่าจะทำแน่นอน หรือการกล่าวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตอันไกลอ้าวเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ Mother คุณแม่ บอกว่า Can you repair Jane's bicycle? It has a flat tire. Can you repair Jane's bicycle? It has a flat tire. คุณช่วยซ่อมจักรยานของเจนหน่อยได้ไหม ยางมันแบน คุณพ่อก็ตอบว่า Yes, I know. She told me.
I am going to repair it tomorrow. Yes, I know. She told me. I am going to repair it tomorrow. อ่า ใช่ ฉันรู้แล้ว เธอบอกฉันแล้ว อ่า แล้วก็ดูประโยคสีแดงค่ะ I am going to repair it tomorrow. อ้าว ก็เป็นการวางแผนไว้แล้วนะคะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย คุณพ่อจะซ่อมจักรยานให้กับเจนอยู่แล้ว อ่า ก็คือ I am going to repair it tomorrow. ผมจะซ่อมมันในวันพรุ่งนี้ ค่ะ ต่อไปเรามาดู conversation หรือบทสนทนาเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศกันนะคะ อ่า นักเรียนดูโครงสร้างประโยคนะคะ คำถามคือ What will the weather be like tomorrow? What will the weather be like tomorrow? What will อ่า เห็นไหมคะ มีคำว่า will แสดงว่าเราพูดถึงอนาคต อ่า the weather ก็คือสภาพอากาศ อ่า be like อาจจะเป็นอย่างไร tomorrow ก็คือวันพรุ่งนี้ What will the weather be like tomorrow? ก็แปลว่า สภาพอากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เวลาเราตอบ อ่า เราก็ตอบว่า It will be blah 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 tomorrow. It will be blah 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 tomorrow. อ่ะ ตรงช่องว่างเราก็ใส่เป็นสภาพอากาศของวันพรุ่งนี้นะคะว่าวันพรุ่งนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร อ่ะ นักเรียนสังเกตคำว่า will ไหมคะ อ่า เราจะใช้ will เพราะว่าสภาพอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า will ก็คือจะ มันจะเป็นอย่างไร เราก็ใส่สภาพอากาศลงไปที่ขีดเส้นสีแดงลงไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ อ่า มุกถามว่า What will the weather be like tomorrow? What will the weather be like tomorrow? พรุ่งนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไร อ้าว พลัมบอกว่า It will be rainy tomorrow. It will be rainy tomorrow. อ่า วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงคะ rainy ก็คือมีฝนตก อ่า พลัมบอกว่าพรุ่งนี้จะมีฝนตก ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเลยนะคะ ถึงเวลา practice ของเราแล้วนะคะ อ่า นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเปิดไปหน้าที่สี่ ใบงานที่สอง เรื่อง Weather Forecast ค่ะ ในใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาคตามแผนที่อากาศที่กำหนดให้ ครูจะให้แผนที่อากาศเอาไว้นะคะ อ่า สภาพอากาศของแต่ละภูมิภาคเป็นอย่างไร ให้นักเรียนเขียนบอกนะคะ ครูให้เป็นสัญลักษณ์ของสภาพอากาศมาไว้แล้วนะคะ อ่านักเรียนลองดูนะคะว่าสัญลักษณ์แบบนี้จะหมายถึงสภาพอากาศอย่างไร นักเรียนก็เขียนให้ถูกต้องตามภาคต่างๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you again next week. Goodbye.